ครับวันนี้จะพาน้อง ดอตตี้ออกไปเที่ยวนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นในใกล้ๆเนี่ยเราไม่ได้เอารถยนต์ไปก็ ใช้กล่องที่ดัดแปลงเมื่อกี้นะครับ ไปซื้อมาเมื่อวาน เป็นไซส์ L นะครับ 590 บาท เดี๋ยวเราจะเอา น้องดอตตี้ออกไป นั่งรถเล่นก่อน <laughs> ไม่ได้ออกไปนานแล้ว ถอยเดี๋ยวซี่ออกไป เดี๋ยวซี่ถอยก่อน เดี๋ยวซี่เดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่ง รอบละตัวรอบละตัว อ่ะขึ้นไป ขึ้นไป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  ไปเข้า ไปเข้าไป เข้าไปก่อนเข้าไป เดี๋ยวครับเดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับอีกตัว เอาน้องดอตตี้ไปลองดูก่อน ว่าจะไหวไหมจะได้มัดตรงไหนเพิ่ม ถึงแล้วถึงแล้วพาดอตตี้ไป ออกกำลังกาย แบบใหม่แต่ก่อนจะใช้เชือกจูงมาถึงบ้านแล้วมาแล้วมาแล้ว มา มาแล้วมาแล้วมาแล้วดอตตี้ เดี๋ยวยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆโชว์หน่อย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  มาดอตตี้มาแล้วอ่ะถูกตาย เป็นไร เรียบร้อย